สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เบี้ยโคตรเทพ ม้าไม่กิน เขาจะกินเรือ
วันนี้เราก็นะฮะกลับมาเจอกับผมนะกลับมาอยู่กับผมช่างยันนะครับ วันนี้จับคู่มาเจอกับคุณลองเบิ่งนะฮะคุณลองเบิ่ง ก็อยู่กันในหมากรุก นะ หมากรุกไทยออนไลน์ขั้นเทพอีกเช่นเดิมนะฮะ วันนี้เจอกับมายงขวา เอ่อโคนเทียมเม็ดนะ เราก็โคนผูกเม็ด เป็นประจำนะครับโอ้โหแต้มนี้เอาเรือมากดแต่หัววันโอ้โหกดขนาดซ้ายขวาเอาขึ้นตรงกลางนะนะ ขึ้นตรงกลางไปเลยนะครับ จังหวะนี้ก็ปูสามเบี้ยตรงกลางเข้ามานะฮะหมากรุกนะฮะเพื่อนๆฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหมากรุกม้ายงขวานี่ปูสามเบี้ยตรงกลางมานี่เราไม่สมควรกินด้วยประการทั้งปวงนะต้องให้เขาแทงให้ฝังสูงมานะ ถึงจะดีนะนะอันนี้เป็นแนวทางไว้นะครับนะถ้าลองกินแล้วเขากดดู อ่าเราอยู่ด้วยนี่ ความบันเทิงจะเกิดนะครับเอามากันต่อนะแต้มนี้เขายกมาขึ้น มาจับโคนก็ ก็เล่นกันต่อนะยังเล่นกันได้อยู่นะครับยังไม่มี จุดได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนะครับเพราะว่าเขาได้เบี้ยสูงก็จริงนะฮะแต่เม็ดเขาก็ไม่ได้ใช้นะ จังหวะนี้เขาเอาเรือมากดนะ มากดม้าอ๋อเอาเรือมากดม้า เราก็เอา เบี้ยผูกเบี้ยไว้ก่อนนะ แล้วก็คู่ต่อสู้ขยับเรือมาจังหวะแบบนี้นะเราก็ต้องเข้าใจนะว่าขยับมาแบบนี้ก็ต้องซ้อนเรือนั่นไงซ้อนเรือเราก็ต้องซ้อนด้วยนะคู่ต่อสู้หวังว่าจะเอาม้าไปฟันโคนนะอ่าแล้วก็จะกินเบี้ย พอดีเราพอรู้ทัน โอ้โห คู่ต่อสู้ยับขุนเข้ามาแหมเชิญชวนให้เชิญชวนเชิญชวน เชิญชวนให้เราเอา อ่าโคนไปแทงลูกแหมจะกินสอง อืมจังหวะนี้ยังยังเดี๋ยวก่อนนะ ขุนเขาขึ้นมาลองเชิง นะดูว่าเราจะแทงไหม แบบนี้เขาปูเบี้ยมาก็กินตัดเข้าไปก่อนใช้เม็ดขึ้นมาก็เม็ดขึ้นไปต่ออือหือมากินจะได้กินเม็ดไม่กินเอากินเม็ดเม็ดแรกเม็ดก็เอา แหมเอาเอาเม็ดกินนะต้องต้องเอาเบี้ยกินเม็ด อืม เอาเบี้ยกินเม็ดกวกเข้าไป แหมจะไปเดินอะไร ไม่ถูกนะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้จะใช้เบี้ยกินแลกม้าอีกหรือเปล่านะฮะ แต้มนี้คุณลองเบิ่งนะ ลองเบิ่งนะ โอ้โห เย็บโคนเข้ามา เย็บโคนเข้ามา อืม เย็บโคนเข้ามา แต้มนี้มีแต้มอะไรเล่นได้บ้าง อืม สถานการณ์ตรงนี้ก็ยังไม่น่ามีอะไรมากนะ ก็เสริมคนเข้าไปก่อนนะ ต้องปูพรมนะ โจมตีด้านซ้ายบ้างขวาบ้างนะ แต่นี้คู่ต่อสู้ ไปไหน เออ จะขยับอะไรดี ดูแล้วนะ จะเข้ามาโจมตีเราได้หรือเปล่านะ โอ้โห เอาเรือมากด มากดตรงกลาง อืม กะจะระเบิดตรงกลางนะ จังหวะนี้ อืม เราจะเดินอะไรไปดีอะ อืม เดินขุนดีไหม ขยับขุนก่อน อืม ขยับขุน ขยับขุนก็ไม่น่าจะได้อะไรนะ เพราะว่าเขาจะเอาเบี้ยกินตัดเข้ามาหรือเปล่านะ เอาโคนมาลองไว้ก่อนนะ มาลองม้าไว้ก่อนนะ เขามี เอ่อ มีแต้มกินแบ่งกินแยกได้นะ กินโคนนะ เอาม้ากินกินเบี้ยกินแล้วก็หงายได้นะ โอ้โห แต่ว่าเขายังติดตรงโคนเขาอยู่นะ แต่นี้เราถอยมานี่เราจะเอาเรือออกบ้างนะ เอาเรือไปกดโคนเขาบ้างนะ นะ เราจะเอาเรือไปกดโคนนะ มีโอกาสที่เราจะลอยเบี้ยด้านขวามือนะ ต้องดูนะคู่ต่อสู้เขาจะพอเดาเหตุการณ์ออกหรือเปล่า แต่นี้คู่ต่อสู้ เอาอะไรมาจะมาอย่างไงนะฮะ จะมาอย่างไร เอาโคน อ๋อ เอาโคนขึ้นมา เอาโคนขึ้นมา เอาโคนขึ้นมาก็นะ ตามสเต็ปนะ คิด คิดไว้แล้วนะว่า อืม อาจจะต้องเอาเรือออกมานะ เอาเรือออกมากด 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 หรือจะแทงโคนดี เอาเบี้ยแทงโคนเขากินเรากิน อืม เอาแต้มเดิมนะครับนะเอาเรือออกมานะตั้งใจเอาเรือมาแล้วนะโอ้โหคู่ต่อสู้ถอยกลับไปอ่ะถอยกลับไปแบบนี้ก็สวยนะฮะโอ้โหเข้าแต้มเราเลยนะ เมื่อกี้นี่เขาอยู่แบบนี้ก็จะเอาเรือมากดอยู่แล้วนะกลับไปผูกแบบนี้ก็ร้อยเบี้ยยัดเข้าไป โอ้ได้ความบันเทิงแน่นอนนะฮะ คู่ต่อสู้กินก็โคนขาด ไม่กินแทงส่วนเข้ามาก็ อืมได้สวยงาม เอา เอาขุนกลับไปผูกอีก เอาขุนกลับไปผูกเอา จังหวะนี้เอาเบี้ยกินเบี้ย กินเบี้ยควบเข้าไป ผ่องเข้าไปด้วย นี่แล้วก็ เอาเบี้ย เอาเบี้ยแทงโคน ยัดเข้าไป ถ้าเขากินนี่กินลุกกินโคนเอาดันขึ้นมาแบบนี้กินควบเข้าไป นะโอ้นี่แล้วก็ได้เบี้ยหงายตัวนี้เบี้ยเบี้ยหงายตัวนี้ก็นะฮะตามชื่อเรื่องนะฮะเบี้ยโคตรเทพนะฮะดูเบี้ยโคตรเทพจะไป จะไปแต้มไหนได้นี่ เราเรากินกินของฟรีก่อนนะเพราะว่าเบี้ยตัวนี้เป็นเบี้ยตัวเก่งนะครับเพื่อนๆนะกินถอยกลับมากินมาแทงมาโอ้โหไปได้หลายแต้มเลย แต้มนี้ มาเราไม่กินเรากินเบี้ย กินเบี้ย กินเบี้ยดิ กินเบี้ยควบเข้าไป นะไม่ใช่ว่ายิงนะครับนะเพราะว่าตัวนี้จะไปเป็นตัว ทะลวงนะทะลวงไส้ทะลวงตับคู่ต่อสู้กินเข้าไปเห็นไหมฮะ นะ แล้วตรงกลางก็ เสียอีกนะครับเบี้ยนะโคนคุ้มอยู่ จังหวะนี้ อาจจะเอาเรือออกมาอือหือนะ คู่ต่อสู้จะต้องนะเสียกระบวนนะเสียเสียกระบวนท่าในการลบนะฮะ เอาเรือออกมาแบบนี้ก็เข้าจังหวะเข้าแต้มอีกแล้วนะครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะ <coughs> เอา เอาเบี้ย แทงม้า ยัดเข้าไปนะตัวนี้ไม่กินกินม้าตัวนี้ก็ได้เอาเบี้ยแทงม้าเข้าไป แทงม้า อืม แทงม้า ยัดเข้าไปเอา คู่ต่อสู้หนีม้าไหมไม่หนีม้ากินแล้วนะครับอ้าวอย่างนี้แทงเรือเข้าไปสองลำสวยงามเลยนะฮะแหม ได้คุ้มได้คุ้มแน่นอนนะฮะ นะเรือเรือต้องแลกกับเบี้ยแล้วนะครับอือหือบอกว่าแล้วนะบอกแล้วนะฮะเบี้ยตัวนี้แสบจริงๆนะเบี้ยโคตรเทพ ตอนนี้ยังไงก็ต้องนะต้องกินเรือไว้ก่อนนะควบเข้าไป อืมกินเรือไปก่อน เอา อะไรเนี่ย ยัดโคนเข้ามาบูมบามเกินไปหรือเปล่า อืม ยัดโคนเข้ามาแบบนี้ อืม เดี๋ยวนะฮะ เรากินไม่ได้นะ จี้มาจี้ โอ้โห หลายตำแหน่ง หลายตำแหน่ง แบบนี้ก็ต่อไว้ก่อน นะ เอาเรือต่อเรือนะ เรามีสองลำอ่ะ เอากินมา กินมาแล้วก็เอาม้ากินเรือโกกเข้าไป นะ ทิ้งม้าให้กินนะ กินไหมม้า ไม่กินม้า หรือจะกินเบี้ย ถ้าไม่กินเบี้ยก็ไม่ได้ ไม่น่าจะได้กินเบี้ยแล้วนะ หนีเบี้ยแล้วนะ เอาลุกขึ้นมาแบบนี้ กินควบเข้าไป เอาเขากิน เขาเดินแบบนี้ อะไรเนี่ยครับนะ มันไม่ใช่ตาผ่องคาดนะ ไม่ใช่ตาลุก เอาแล้วนะฮะ เรือออก โอ้ จับเบี้ยตัวนี้อีกแล้ว จับเบี้ยตัวนี้ เอา อืม เอาเรือไปตีลุกไม่ได้นะ เอาเรือไปตีลุกไม่ได้ก็ผูกกันไว้ก่อนนะ ขยับม้ามา ขยับม้ามากันนะ คู่ต่อสู้ด้วยนะ แต่นี้พยายามเลื้อยโคนเข้ามา เลื้อยโคนเข้ามาก็ อืม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ นะ หมากด้วยอาวุธเป็นต่อเยอะนะ ต่อเข้าไป ต่อไม่กินแล้วพองนะ ไม่กินแล้วพองอีก เอา ยัดเข้ามาแบบนี้ก็พองกินม้าเข้าไป อย่างนี้ก็ควบม้าเข้าไป สวยได้ อ๋อ ยัดเข้ามาอีกแล้วนะฮะ ยัด เอาคนยัดม้าเข้ามา หนีม้าไปก่อนนะ จับสองอีก ต่อม้าไปด้วย จับสองอีกนะ ปลดอาวุธให้หมดนะ เอากิน กินเรากินควบเข้าไปด้วย อ่ะโห ติดเรือ อ่ะติดเรือก็ขยับเรือนิดนึง ขยับเรือนิดนึง เอาพยายามจะดันเบี้ยขึ้นมาก็ดันคุณเข้าไปแล้วนะครับ นะ เข้าไปกดดัน ขุนคู่ต่อสู้ต่อนะ ขยับมาก็ม้า ม้าเบี้ย เรือผ่องก่อนดีกว่า เรือผ่องเข้าไปนะ ไวนิดนึงนะ แล้วก็ขุนยัดเข้าไป คู่ต่อสู้ก็ขยับขุนเข้าไปก็นะ เอาขุนติดเข้าไป ตามเข้าไปนะ ก็น่าจะ น่าจะหมดเวลานะ น่าจะหมดเวลาแล้วนะครับ นะ จังหวะนี้ก็ตามสูตรของหมากรุกนะ ขุนตรงขุน เตรียมเอาเรือลุกเข้าไปจนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับนะ แล้วก็ช่วงนี้นะมีงานแข่งหมากรุกที่โคราชนะครับ ช่างยันก็ไปด้วยนะครับ สนับสนุนค่าน้ำชากาแฟค่าเดินทางให้กับช่างยันได้นะครับ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย